สวัสดีครับ จาก barcodedd.com นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัว Newland นะครับ OY20 นะครับ RF ตัวนี้จะเป็นสแกนเนอร์ไร้สายนะครับ ในกล่องจะมีอยู่ 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ คือ 1 มีตัวสแกนเนอร์จะเป็นสแกนเนอร์ไร้สายนะครับ แล้วก็มีตัว USB ตัวนี้เอาไว้รับส่งสัญญาณจากตัวเครื่องนะครับ แล้วก็พร้อมสาย USB สาย USB นี่ทำหน้าที่ 2 อย่างด้วยกันก็คือ เอาไว้ชาร์จไฟเข้าตัวเครื่อง โดยผ่านช่องทางด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าในขณะที่ชาร์จไฟเนี่ยผ่าน USB คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถใช้เป็นสแกนเนอร์แบบมีสายได้ด้วยนะครับ ผมจะลองให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเบื้องต้นเนี่ยเราจะเสียบ USB dongle เนี่ยเราเรียก USB ตัว wireless เนี่ยตัวรับสัญญาณไปที่ USB เครื่องนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลองสแกนดูนะครับ ตัวนี้รองรับการอ่าน 2 2D ด้วยนะครับ ตัว 2D barcode แม้กระทั่งหน้าจอมือถือก็สามารถอ่าน บาร์โค้ดได้นะครับ อันนี้ก็คือว่าในขณะที่ชาร์จเนี่ยเราต้องเสียบสาย USB เข้าที่เครื่องตัวนี้นะครับ ตัวที่ฐานนะครับ เป็นตัวแจ็คสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้นะครับ แล้วเสียบที่ตัวเครื่อง นะครับ ตัวเครื่องก็จะ detect เป็นแบบมีสายแล้วนะครับ ซึ่งในขณะที่เราถ้าเกิดเราถอด USB ตัวนี้ออก เครื่องก็ยังสามารถสแกนได้ และก็ชาร์จไฟไปได้ด้วยในตัวนะครับ ขอบคุณมากครับ จาก barcodedd.com